ับสบายมิดดีท่านผู้ชมมือนี้มาพบพอกับดาวเคืองขึ้เกาด้อพี่น้องไปดูนะบายดีปะลุงบายดีปะลุงเด็กน้อยหิวพี่น้องเอ้ยย่างลงมาแต่เพื่อนสี่คนบวชหัวซูบันชี้ยางลงมากําลังไปซื้อนอกินเธยเผาไปเจอคอเงินแน่คอเงินแน่ห้สาวร้าพันจักสุพรรณได้ซื้อยังแม่หนิซื้อน้าผุระกวดมาจ้ะยังลูกจิ้นยังแน่ลูก กินโดนัทกับผัวมีปุ้ยก็หายเลยบาอสห้องกัเด็กหน่อยกันมือละกัหายคือกันมาจากกันไอ้ก็เป็นเด็กหน่อยคือกันเด็กหน่อยเพื่อหาคนที่นอกเลยยอมเอ็มเพราะจับมือกันเถอะซ้ำได้ลูกเพิ่มอีกผู้นึงขออ้นี่เนาะก็คือคือเพิ่นเบาเนี่ยอะไรเด้เพิ่นคอมเมนต์ชาวตัเคื่องได้ลูกเพิ่ม อร่อยไหมจ้าร่อจ้อราอรอไ้าอรอยไ้าอยหมร่อยไ่ยม้อ่ไหม้าอร่อยมั้ไหม่อยมา่ไาอยไห้าอร่อย้อรย้ร่อยไหมจนาร่อม้า่อยไหาอยห้อ่ไม้อไม้่อไมาอร่อย้า่กยไห้อร่หมจ่ยไหมจไ่่่ไห้่กหม้อัออยาอัร่ พี่น้อยก็คิวกระหายตะย่านเาเลยเนาะน้องสาวเขากะเก็บเื่องอยู่พี่น่องเ้ยเก็บเครื่องเก็บ้องลงแหละน้องสาวเขากะมคนอาทีได้ก็ได้แล้วนี่จมีกับตัวนี้เนาะพอดีผ้ละอันโดนาดกันเขาเจอตัวนี้มันเป็นม้คนอันเดิไกินน้เอาเอาเอาหยาดก็แลบ้านี้หยาดก็แล้วบ้าน ของกมของของไข่สีชมพูโอ้บวไก่สีชมพูบวบไก่ผู้บ่าวบ้าน้ำมุ้งนี่มักสีชมพูเลยเก็บแล้วบ่ไม่ไงแฉบบอให้แฉบให้สิเมอบ้านน้ำข่อยมืออื่นนี่นะอู้ยะเลขดาบดีมากนอห้มมาลย้วอนบปอ้าเป็นยังไม่ให้ โอ้ยโดยพอไปแล้พ่อแม่เป็นห่วงเน้อไป่ใสหไปเอยนอะยบลนตอนซื้อใบไปปากเอาบุกุ้มดอกจะไปใส่หรืใส่ั่ออกแล้วอืตัวนี้มาได้บ่ได้เมือได้เมื่อองหน่วยนั่นแหละไปมาพี่ซื้อใบพัดลมใส่ชิมหาพันกีบงซื้อกันไหนเนาะอืซื้อน่อยม่กับแซนปลายดแล้วดลมกัมีจะด้เงิน ยงลูกเพชรบ่ลูกขึ้เพชอหนงแบงเพชรที่น่องเลยให้ข้นมาพีกอีลีโอ้หแพงอีต้ลูกซอยขอได้เพชรไงพากันยางลูกมาทางใดลูกมาหาเอียนกแม่งตัแมนี้โหลดบอแถวทางนะลูกโอ้โอ้จูงกันมาบอลูกบอลจูงมาสี่อุ้ยระวังโหลดได้ลูกเขารไปนวดกันอ้หาน้องแบงค์ใหทห่จักพข้าจ้าบนแอมบลแถวทางนะ ข้าเ <พอ S 1> จ้าสิพูผู้ให้น,นิ้มาไปตามสื่อรืบ่ย่านข้าเจ้าว่าผู้งัวผู้ควายมาแต่ใช่อะให้แม,<อ>ม่มูคนนึงเละก,กับอองกับกับโกมแมนบอลูแพงพิมพิมสจ๊ถ้าอีม,มเลยท,ท่านผู้ชม่เอ้ยโอ้ยขีดอู้ได้เบิ่งนั้นเลยไหมเกือบยังให้อ่มเลยด้วโอ้ขีดอู้ได้สตดอกน้วสุรพิม สแปมันจะเป็นอเรเรมือสลูกมือมาไหวอย่านี้ปะโดยเขาอยากมาคือมือขูมือแหละเมือต้าหอง้องงะมืออยากมาเดกคนมือนอนสองเมื่อสามมือโอ้ยหูกเห็นได้นอนสองมือสามมือไดต้องมาคลายเครื่องลูกอืบสเขาชิวน้ำยาเขาชิวได้เขาชิจัปักงออ เออยังไม่ให้อกออยืให้แม่มาก่ะห้แม่มาแล้ว่อยพ่ออยู่กับปูกับจเจ้า้หแม่มาก่ใหอแม่มาเขื่อนห้แม่มาเนาะห้แม่เี่ยหไ่มาโดยหแม่กี่มาเอ้เดอะยังข้าแม่บิ่งบัดแม่คาเชงแล้วกอนแล้วราจิว่ายังไงสิะืนหอแม่ไปหลับเอาห้แม่เก็บห่านะอ อางหมาหักตอนแรงตอนแรงเหมือนอื่นตอนแรงเมืออื่นดีใจดีมากเลยน่ารักมากใ่ไมกะทูดกรลูกมาน่ะเป็นน้ำงเ้ำขงมากอุ้มมาครบแ้มาจะโซตัวนี้ตายนมาครหอน้องไปงอกลักเมื่อบ้านบ่เมื่อกระชบมือง่ะเมื่อก่ะชับไปจับกระทูดกรทูดอ้วนน้มากินข้นมนะแล้วก็ กับพ่อจะซื้อยูน้ำป่าพูดมันคือยังไงอีพ่อน่ะอีพ่อป่กมาาอ้าวมีไรข้าวอยู่เอ้เราเอาชิลักเมื่อบ่บ่บ่ะจะเมื่ออ๋องจะลืมหรือที่ใส่เดี๋ยวเป็นเจ้าก็อยากเมื่อเนี่ยแม่ให้เมื่อไม่เล่นอ๋อคันแม่ให้เมื่อแล้วคันแม่ให้นอนนอนอยู่บ้านเงินกันดเงินห่วย

โอ้ยคือวามาอ้วนมาแ้วนหมูมาใ้จเบิยูจะจับนนี่จกเอาครูบาพากันมากินเห้มันแล่วลูกกินให้มันเล่ยวตีแลเอาใหญ่ยูกันยยูกันสิลมนอนนางนางกินเห็มันแลี่าวก็โดนัดใครครูบากินแหละนี่นะคบาใหญ่โดนนัดครูบาอห่โดนัดกะเอาไปเห็บพวกใกล้กินมานอ้องก็ได้ เาเทองมกิโอชิคินนัดเลยกิโลกินบแาบยนเือไบ้านอมาอื่นเนาะโดยทางเบื้องพ่อไกลหลุงบุหทางพ่ไก่ก่อนสูงอายุโดยเมื่อชิเมื่อสบเยอืมเจ้ากอน่งนั้ะบนเมื่อน้บ่ือนแล้วชิเมื่อนราบอืมิงหน่อยอยู่พ่อืมิน่อยจะเมื่อน ไข้เล็กน่อยซุ้มนุมกันสิเมื่อบ้านพี่น้องเอ้ยผู้ใดก็อยากเมื่อถ้าไม่อยากเมื่อจะหอยจ้าบเมื่อไข้เล็กน่อยเมื่อเบิร์นี่แหละาพอใจดีแท้ไ้เด็กหน่อยเมื่อเบิร์ตประชันทำไมได้บอกไม่เส่เมื่อให้เมื่อเมือบเมื่อข้าวให้เจ้าเมื่อไว้่เม้าวเรื่องอ่ไรจะพูดจบอกว่ากน่าทำำอะไรพี่น้องเอ้ยเก็บเลยเก็บง่ายเยบง่ายพี่น้องเอ้ย กำลังเก็บเครื่องใครอยู่ใกล้กันมาอุดหนุนอันเครื่องใดเด้ดดพี่น้องเด้อเดี๋ยวสีลดราคาหายพิเศษเลยเอาเลยเกิบกิ่งนี่ไปใช่ไ่งมาแบบไม่นมี่แหละพี่ดปลาทูแต่ไป่ต้องไช้กำแพงหืมีอดแต่ปลาทูพี่น้องเอ้ยมาหนีนะถ้าเมนได้เองฮองเมืองน้ำมัเมืองนี่ พี่พาเขาไปเนเกี่ยวเขานะให้โตแตะโอยอะเจ้าโตแตะนะื่อกี่หนีวอาอกรลันะม่ไอ้วนไปจ้ะอ๋อนดีดีลูกทานดีดีคเวลาเกี่ยวเาเกี่ยว้าคุณไปล้างนอกไปเช็ดยู่นอกก็ได้ผ้าเซ็ดยู่นอกนะลูกมีตู้น้ำด่ ข่อยบูมือเจ้านะบ่สีมือเจ้าเราินหอดข่อยก็ด้กินก็้ักเยเจ้าเราด้สีมือขอข่อยบูมือนะเฮยบูมือแล้วด้วมือลให้แม่มาน่ไปูหน้าพูลก ถ้าอยากอุดนู้นกะมาอุดนู้นได้เด้อพี่น้องยินดีต้อนรับปุ้ยนั่งกินยังใสเลยเนาะแสบแห้งบ่บริกินข่าวเนไ่ยบริกรข่าวนี่คือุกกินซะเงินสีซื้อปลาทูกันยังบวจชุกชิบหายพันนิ้วมีเงินสีซื้อปลาทู ตาย้วเจ้าอยากเข่ามาเลยหักซื้อกระดูกซื้อกระดูกโลนึงแย่เราจะเมื่อบ้านซื้อไว้ให้แม่โลนึงมืออื่นนะแย่เราเมื่อบ้านือพุ่พูนผัดแย่เราหายหย่าค่ะนะนีะน่เขาต้องสิแพงเจ้าเนาะใครแม่เนาะหย้าเจาะมีแต่ซื้นมาให้เล่าแต่เธอไม่มีอ้าวผมสื้อพัชเชนได้ขนาดเราอยู่นอกเนาะ แล้วอยู m m bé, ่แถวนอกมันก็นอยากหาหญ้าข่อยว่าเนาะไปสิไปซื้อในไซ่ค่ะล่ะตอนทําอิดนั่นเบิ่งทรงอีแม่ยอหญ้าเพิ่นน่ะเฮือบ่ันใด๋เดี๋ยวนี้โอ้ยยิ้มแบยิ้มแบเือนี่ยิ้มคั่นเห็นเฮาเมื่อน่ะยิ้มจนอันแขวยางพุ่นล่ะตะกี้อยู่ตะกี้ทําอิดนเนาะก็ธรรมดาๆแบบบางเทื่อก็คันเว้าก็ คล้ายๆแบบโม่พอใจมันได้นำพี่น้องแต่ใส่โบน่ะวบอนแบบเแบบแคบปซื้อนะใส่โ่ฮู้ดอกว่าันแดงแถวซื้อๆอย่างเราซื้อๆแล้วหนาตาซื้อแบบไม่ได้ตื่นเต้นยังเดี๋ยวเหนียววายิ้มตลอดแล้วก็เห็นชาวเมื่อมีความสุกยังไงดูว่าเรายังบลึงบจักยัดเรายังบลึงคอยเรายังบลึงคอยนะแล้ว เอาเลยพี่น้องเดี๋ยวนี้น้องยูจะไกินยังเดี๋ยวนี้เห็นเอาเด้อเขาละร้านไหมล่อะจะกินยังลูกร้านเนี้ย่อยไปป้าไปไหนเลยแล้วภาในยิ่งคลิปนี้ตายโลดไปป้าไปไหนเลยสาวมาใส่โทษแล้วสื่อน้ำหวานกันให้ได้นาวฮ้ยเอวยโ่อยกันมุ้ย มื่อกินมาแล,แล้วเราคิดอยากมืออื่นก่อนจสัสิซนะื้อลนะได้ซื้อว่าผันน่าอุตอุกอ่างเด้อข่อยะเอาละพี่น้องคลิปนี้กับสิเดโคจบเพียงเท่านี้นะพี่น้องเนาะมานางเว้า,าวให้ยาอยู่พี่น้องเลยขอกันไม่คิดยาเด้อขอจนบูถูกกลับสบายดีอยู่ดีมีแห้งสุผู้สุคนเด้อ